น้ำกระบกแล้วพี่น้อง บ่าวแพงมาเป็นตากล้องสาวพรกำลังสอน
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
บ่าวแสงก็กำลังจกปลา
ตอนนี้ ทั้งปลาเค็งปลาขอพี่น้อง
โอ้โอ้ยขึ้นไปผู้สนั่น
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่
น้ำคือบ่ลงมาเนาะ โอ้พี่น้องปลา สาวพรก็จกอยู่พี่
มาเด้อพี่น้องมางมปลานำกันเด้อ
แล้วแฮก
เฮ้ยพี่น้อง
สุดยอดเลย
บ่าวแสงกำลัง สิเอาปลา แสงเป่งทั้งก้นพี่แสงไปพี่เป่งทั้งพี่ โอ้ยพี่น้องปลา
อยาก
เป็นของเครื่องมาลงมาสักก่อน
โอ้ตัวใหญ่เลย
จัน
ปลากันแล้ว
บ่สักก่อนบ่
ว่าว่าอีกเอาอีกจังไง
เอาอีกพระ
บอกว่าอะไรได้น้ำนะ
มาขึ้นโยขึ้นโย เอา
ให้น้ำมันลงโฮมซะก่อน
น้ำลงโฮมก่อน
เอาปลาซะก่อน
อย่าเพิ่งกวนมันแซง
เอ้าเต้นกับของเอง
เต้นเข้าของเองอีกพี่น้อง
ปลาตะเพียนหลายตัวเด้
นี่ เสร็จ
เป่งมากเป่งมากตัว
พี่น้อง บ่าวแพงกำลังเป่งน้ำลง
เนี่ยปลาขอหน่อยนี่
อืมพี่น้อง
โอ้ปลาคาดอกนิ้วนี่ซอย
เอาเอาซะก่อนนะเอาซะก่อน
หาทางมาใส่ที่มันจะบ่ตายหาทางมา โอ้ปลาตะ
เฮาอันเฮาเอานี่ก็บ่แม่นมันสิเบิดได้นี่
บ่เบิดดอก
ทางใหญ่นะพ่อ
มันหมุนขี้ต้ม
อืม
ข้างในมีน้ำไหม
เออมีน้ำพอแล้ว
แล้วแล้วมันก็อันนั้นลง อุ้ย
นี่พี่น้อง
ปูงามปูปูใหญ่
ปลามีปลาในนะบ่แสง
เออ แต่ตะเพียน
ตะเพียนนวลจันทร์
อ่า
ปลาบ่ได้เลี้ยงพี่น้องแต่ว่ามีปลาเลี้ยงเนาะ
มาลอก ของมันเป็นหญ้าป้องใหญ่ไว้
เจ้าบ่ขวัดขึ้นอีก
สะพอน
ก็ผม ดำนา
เนาะว่าสิปลา
ปลาผูกแพ้
อ่าตอนนี้ก็บกเลยเนาะพี่น้อง สบายดีอีกรอบเด้อ บ่าวแสงกำลังเก็บ
ถือสองกล่องเลยไป ปิดมากล่องเจ้า สบายดีพี่น้อง
<laughs>
หมอแพงนะถือซองกล่องเลยพี่น้อง
บ่าวแสงกำลังจับปลาพี่น้อง กำลังลงลุยเนาะตอนนี้
เดี๋ยวปลาดุกปักสองเถื่อพี่น้อง เสียเลยบ่กล้าจับปลาดุกเลยพี่น้อง
ชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้รุ่นเนาะ
คือที่รุ่นเมื่อหน้ากลางมองกับง้มไปซื่อๆกับ
สิปักลูกหรือปัก
อืมปลา
ปักพี่น้องเอ้ย ลาด
ปลาซิวพ่อปลาซิวไว้ต่างหาก เออลงมานี่
เนาะ
พอน้อยปอกแปกปอกแปกตัวนี้
อุ๊ยโอเคไหม กระดูกกระปักกระปักปักแล้ว
โอ้ย
ไป
ตายอยู่มันหมดเจ็บ <laughs> เจ็บปลาดุก
บ่แพงยังบ่ได้ลงลุยเนาะพี่น้องเนาะ แตงไปเอาขาตั้งกล้องมาดู
เอ้ยปะโค
พ่อบอกแมวนะ อยู่ที่ไสล่ะ
พี่น้อง ลุยลุยมาเอาปลาขอนนำกันเด้อ
บอกก่อน
ขอนแล้วนะดูดจนขอนเลยหลงลืม
ปลาเค็งลายเนาะ
ถึงร้ายดอก
สั่นเอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขี้ตม อย่าเพิ่งลงไปมันสิลงหอยตีน
อุ้ยอหย่างว่า งูตาแหงใหญ่ได้เลยนี่ระวัง
โอ้พี่น้อง ปลาคอใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ฝึกลงลุยแถวแต่เอาแถวผูกโคกออกมาก่อน
พี่พี่น้อง ปลาคอนะเพิ่นบื้นขึ้นมาพี่ พี่ โอ้ พากันบืนขึ้นมาพี่ พี่นอนคุลุคุโหลอยู่ ขอนี่สิมีแต่ปลาดุกเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกล้าเหยียบตีนแห้งเลย
อย่าไปอย่าไป
สัมผัสสาว Phontip ก่อนนะ สาว Phontip มาก่อนหมู่เลยป้าเมาสาวเพลงกัปตันยังบ่มาเนาะ น้องหน้าบกเป็น
บอกกลับอย่างได้แล้ว
อย่างได้แล้ว
เฮ้ย
อืม
หอยนะมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะเก็บอันนี้แต่ นี่นี่ปลาคอนะ ยังไงเนาะสะพร
มันอยู่ได้พี่น้อง
โอ้เครื่องสวิงนะ
ปลาเค็งได้มันหมักหมู
สิสูน้องแม่น้องลิงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
น้องแม่น้องลิงมีปลาใหญ่
ปลาเลี้ยงปลาไปเลี้ยงปลาธรรมชาติ
อืมอันนี้ปลาบ่ได้เลี้ยงปลาธรรมชาติพี่น้อง
หอย ติดจักอีกอยู่บ่
อยู่ตามน้องขี้ต้มนี่ก็บ่ได้แม่นว่าบ่ได้ว่า
ว่าอีหยังอันนั้นน่ะ แสง นั่นนั่งโคโลอยู่นะ
หอยหอย
เออบ่คนใหญ่ไม่ใช่ดอ
เขาโคนไหมจ๊ะ
ใหญ่กูบ่เห็นเนาะ
เอาเอา
คุณพ่อก็บริการเต็มที่
ก็พี่น้องมาแสงเอาปลา ไปเบิ่งในทางบ่าวแสงดูได้จากโตเลย ไปพี่น้องอีหยังนะ
ปลาสองก็มี
นี่พี่น้อง
สวยร้ายอยู่ได้เหรอ
ยังไง
ว่าแล้ว
ไอ้เต้าไอ้เต้า
ไม่ใช่อีกเลย
อืม
ปิดเอ็มพีสามนะ
เอาปลาคอคือตัวใหญ่ไปใช่ปะ
ลุยเลยเด้อบ่าย ปล่อยเลยเด้อ
ลุยรถเอื้อย
โอ้ย
ลุยรถเอื้อย
สีชนน้ำสกน้ำแพ้เลยเด้อบ่าย ขอปลาเลย นี่เฮ้เนาะ
หืมจับจับ
ขอบ่ฮู้ปลาดุก
อืมปลาดุกน่ะตบหูมันโลด
จัดการเบิ่งเนาะบ่อแซงเป็นยังคือหยานแต่ปลาดุก
อืมบ่ได้ย่านปลาดุก
อืม นี่ไปใช่เลยเนาะ นี่ไปแล้วปลาเข็ง
บ่แซ่บ่เคยย่านปลาดุกเนาะ
อืม
เนาะ
อิหยังบาดดิ
ปลาคอ เต็มหนามันเกือบจะมั่วเข้าปาก เอ้า
นั่น
ยัง ไปและเด้อไปและเด้อ
บ่าวแสงบัดได้หยังอะนะ
เอาขึ้น
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ขอยสิบ่ได้เอาปานเพิ่น
โอ้ยมันอยู่พุ่นแล้ว
อยู่หุ่นแล้ว ลงลุยนะแม่
อืมเนาะบ่าวแพงก็อยากลุย
แฟนอยากลุยเลยพี่น้อง
เอ้ยคลิปก่อนของเจ้าได้จักนาทีเลย
ฮะสามตัวนี้จังหน้าที่น่ะ
สิบแล้ว
อีกแล้ว
แม่น
แล้ว
อืม
น่าจะปลาตะเพียนไปใช่ไหมเดี๋ยวกินฮะดูดไปเลยน้ำ
ป้าเมายังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
อืมกุ้งดีกุ้งลายดี
เดี๋ยวป้าเมามาจะว่าแล้วก่อนหมดจักเฮ็ดเรียบร้อยหมดจัก
หัดสิกินพู้นแหล้ว
ป้าเมามาพอดี
ฮ่าฮ่า ปลาซิว
บ่ได้กิน
กุ้ง
ไปยังวะ
ปลาตกพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ขาดอกงิ้วพี่น้อง
โอ้ใหญ่ครับ
เฮ้ยบ่แม่น
ขาดอกงิ้ว
เอ้าแม่นใช่
ตัวแกนขาดอกงิ้ว
ลุยสะพอนลุย
ปลาน้อยก็เอาซิวตัวนี้คือกันปลาตรงนี้
อ้าวพี่น้อง
นี่
เวลาก็สมมาพาควรเนาะติดตามถาส้มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อท่องสาวพรก็ดีท่องบ่าวแพงก็ดีหรือว่าช่องสาวแพงก็ดีเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาพี่น้อง
หารุ่นพี่น้อง
ถ้ารุ่นเนาะมาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อ
อ้าว นี่นี่นี่เห็นอีกแล้ว
ไป
อ่าสองตัวพุ่นนะ
สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ไป คน
เอาจับนะแม่ปลา
ใช่
สิเห็นในไสซะเลย
นี่
นี่
ใช้แล้วตัวหนึ่ง
อ่าจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพี่พี่เอ้ย่
นี
อืม
ใช้ตัวหนึ่ง
ตักเอา พี่อยู่พี่เด้นี่นวลๆอยู่
พี่น้องกุ้งหลายลาย
จบคลิปก่อนเนาะบัดนี้
ต่อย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 
นะกระปูน่ะตัวแสบ
ใช่ แสบเลย